ข้างหน้า ที่บริเวณ หน้าจุดท้องฟ้าจำลองนะคะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นขบวนนะคะ แห่ เพื่อต้อนรับนะคะทางด้านของ คุณโอปอลสุชาตานะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็น Miss World นะคะในปี 2525 ค่ะคนแรกของประเทศไทยนะคะคุณผู้ชม คุณโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 นะคะก็ได้ เดินทางกลับประเทศไทยโดยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 603 นะคะ วันนี้หนูไม่ได้เตรียมมงค่ะเตรียม สัญญาณ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ไม่ตามหลัก
คุณผู้ชมคะก็ในจุดนี้นะคะก็อาจจะมีเหตุขัดข้องในเรื่องสัญญาณนะคะ เพราะว่าตรงนี้บริเวณก็คนเยอะมากตรงจุดนี้นะคะ
นะครับ
โดยพิธีต้อนรับในครั้งนี้นะคะจะ และ TPN Group ค่ะคุณผู้ชมโดยมีฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะและก็จูเลียมารีนะคะประธานองค์กร Miss World Brian L. Marka จาก Tero Entertainment นะคะ
เที่ยวราชอ่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็บรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะคะก็ประชาชนนะคะก็มายืนรอกัน จำนวนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเดินออกไปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า ประชาชนเนี่ยทั้งรอบข้างไม่ว่าจะด้านข้างหรือว่าบนสะพานลอยนะคะหรือจะเป็นบริเวณรอบข้างถนนก็จะมีคนมายืนรอร่วมส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นการร่วมแสดงความยินดีกับคุณโอปอลสุชาตาด้วยเช่นกันค่ะ
ก่อนปวดสะโพก
ซึ่งขบวนนะคะก็จะทำการเดินแห่นะคะ ตั้งแต่ จุดแรกนะคะ ก็จะเริ่มที่จุดท้องฟ้าจำลองนะคะ แล้วก็จะไปจบที่ ห้างเอ็มสเฟียร์นะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้โดนคุมกำเนิดอยู่ หัวหน้าตัวเอง
เดี๋ยวทางด้านของคุณโอปอนะคะคุณผู้ชมก็จะมาขึ้นที่ขบวนรถคันนี้นะคะ ซึ่งก็ขบวน จัดทำมาโดยสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีป้ายนะคะคุณผู้ชมด้านหน้า แล้วก็ทางด้านหน้าอีกทีก็จะเป็นในส่วนของขบวนพาเหรดที่จะ มีการเล่นดนตรีนำขบวนไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูในจุด ด้านหน้าข้างๆของ ขบวนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในจุดนี้ก็ เราจะพาคุณผู้ชมมาดู
แก่มันมีด้วย
คุณผู้ชมคะสัญญาณ อาจจะแบบขัดขัดสุดๆไปเลยอะค่ะ ตอนนี้ โดยขบวนแห่ในวันนี้งามรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้ำตาลชลิตานะคะ ผู้สนับสนุนการจัดงานที่มาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ การแห่ฉลองต้อนรับ MISS WORLD คนแรกของประเทศไทยในรอบ 72 ปีค่ะ เนื่องจากแบบสัญญาณขัดข้องค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ให้คุณผู้ชมขออภัยคุณผู้ชมทุกท่าน